อันนี้เป็น เบรกเกอร์ ตู้เมนเบรกเกอร์ของ ที่บ้านเองนะครับ มันจะน่าจะอยู่ ชั้นบนนะครับชั้นล่างเป็นเบรกเกอร์ เป็นตู้เมน3เฟส นะครับ ผมจะลอง เปิดตู้ให้ดูนะครับว่าข้างในมันเป็นอย่างไรนะครับ ครับ ตู้เมนอันนี้เป็นของ ยี่ห้อ square D นะครับตอนนี้ก็ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่ก็เป็นของ ชไนเดอร์แล้วนะครับจริงๆมันก็ ถ้าใส่ลูกใหม่เข้ามาก็น่าจะใช้แทนกันได้แต่ของเก่าเนี่ยมันเป็นยี่ห้อ square D นะครับ ตัวนี้ รู้สึกจะ ใช้มา น่าจะเกือบสัก10กว่าปีได้แล้วนะครับ ก็ไม่เคยเปิดเลยพูดกันตามตรงนะ ทีนี้ ถ้าจะให้แนะนำคร่าวๆนะครับมันจะมี สายด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้เป็นกาวนะครับ ส่วนไฟที่มาจากชั้นอื่นๆหรือชั้นล่าง นะครับ เขามีตัวสีแดงนี้ตัวสีแดงนี้ก็คือมีไฟนะครับ ลองจิ้มดูซิมีไฟไหม มีไฟ แดงๆขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น นิวทรอนนะครับฝั่งนี้เป็นลายถ้าดูจะมีตัวอักษรเขียนอยู่ กับลายอันนี้ neutral เนี่ยครับมันเชื่อม กับตัวนี้นะครับ เวลามันเปิดปิดมันก็เข้าไปในระบบกลุ่ม ของ neutral ส่วนนี้ นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้เชื่อมกัน ถ้าเปิดนะครับส่วนเส้นนี้ ตัวลายนี่ ก็จะเชื่อมกับเวลาเปิดก็จะเชื่อมกับ บัตรบาร์ตัวนี้นะครับบัตรบาร์ตัวนี้ มันมีไฟอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ สิ่งที่เป็นข้อสังเกตก็คือตัวเมน ส่วนใหญ่จะ สักครู่นะครับ จะเห็นว่าตัวเมน ตัวนี้นะครับมีขนาด 10 กิโลแอมป์นะครับ ตัวเขาเรียกอะไร Interrupting Capacity หรือทนกระแสพิกัดการลัดวงจรได้ 10 กิโลแอมป์นะครับ ขนาด 45 แอมป์ นะครับ ตัวนี้ ที่เหลือเป็นลูกเซอร์กิตนะครับ ลูกวงจร มี ขนาด 32 แอมป์ 16 แอมป์อะไรก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะ ทนกระแสลัดวงจรอยู่ที่ 5 กิโลแอมป์นะครับ เป็นลูกย่อยนะครับ ทีนี้ถ้าซื้อตัวใหม่เข้ามาใส่นะครับ ผมว่ามัน ก็ควรจะใส่ได้เหมือนกัน แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน อันนี้ผม ลองถอด เบรกเกอร์ที่ไม่ได้ใช้ ออกมานะครับ เป็นเบรกเกอร์ 32 แอมป์นะครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยครับ ในตู้ไฟเนี่ยครับ ควรจะ ปิดเมนอะไรให้เรียบร้อยก่อน ทีนี้ผม พอดี ไม่มีไฟส่องสว่างก็เลย ใช้ งัดออกมานะครับ แล้วก็ โดยปกติแล้วต้อง ถ้าจะทำเรื่องไฟฟ้านี้ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก เช่นใส่รองเท้า อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงเช็คไฟเช็คแลมป์ ตามจุดต่างๆ ก่อนที่เราจะ ทำอะไรกับมัน ทีนี้คือถ้า มี skill ช่างไฟนิดหน่อยครับ ก็จะพอเข้าใจว่า ถ้า เราสับเบรกเกอร์ลงแล้ว นะครับ แล้วก็ เช็คสายไฟอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถ เอาออกมาสดๆได้นะครับ จะเรียกว่าอะไร มันสมัยก่อนก็เรียกว่าจำสด แต่ทีนี้ไม่ได้จำอะไรนะครับ ก็แค่ดึงออกมานะครับ นี่เป็นเบรกเกอร์รุ่นเก่านะครับ ของ Square D นะครับ ขนาด 32 แอมป์ นะครับ มี การทนกระแสพิกัดได้ 5 กิโลแอมป์นะครับ นี่เป็นเบรกเกอร์ตัวใหม่ นะครับ ของ เรียกอะไรของผู้ผลิตเดียวกันนะครับ แต่ว่าก็อาจจะ ใช้เป็น ยี่ห้อชไนเดอร์แล้วนะครับ ซึ่งแต่เดิมก็เขาใช้เป็นยี่ห้อ Square D มันจะมีตัว Square D Square D ยังอยู่นะครับ Square D ยังอยู่ ก็ คิดว่าน่าจะประกอบลงไปได้ ใช้งานได้ปกติ แต่ข้อสงสัยก็คือ มีเขียน C16 16 เนี่ยมันหมายถึง 16 แอมป์แต่ตัว C เนี่ยน่าจะเป็น นิสัยการทริปชนิด C แล้วนะครับ ตัวนี้ผมเข้าใจว่าเป็นชนิด D แต่ต้องไปเปิดดูในตาราง ว่า วิธีการทริปหรือว่าการทน ก็เรียกอะไร นิสัย characteristic ของการทริปเนี่ยมันยังจะเหมือนกันอยู่หรือเปล่า นะครับ แต่โดย หลักๆแล้วน่าจะเข้ากันได้อยู่ แต่ว่าอาจจะต้อง อาศัยแรงอัดเข้าไปหน่อย เพราะว่าตัวนี้มัน รู้สึกจะแคบนะครับ ทีนี้แต่เดิมเนี่ยตัวเบรกเกอร์รุ่น เก่าของ Square D เนี่ยครับมัน พวกช่างไฟฟ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยเขา บอกว่ามีวิธีการ test trip ด้วยการตบลงไป สมมุติเวลาเราเปิดใช่ไหมครับ เราเปิด ตัวการเบรกเกอร์สับขึ้นให้อยู่ในตำแหน่ง on นะครับ แล้วทีนี้เราอยากจะให้มัน ทดสอบว่ากลไกมันยังใช้งานได้อยู่นี่ ก็บอกให้ตบลงที่พื้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตบดู ว่ามันจะขึ้นแดงไหม ยัง อีก แตกไหมนี่ ยังไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นแล้วแฮะ ยังไงเนี่ย ออกไปนะครับเมื่อกี้ลองหลายที แล้ว มันยังไม่เด้ง รู้สึกมันไม่กล้าออกแรงเยอะก็เลยเอาผ้ามา บางๆมาลองซะหน่อยจะตบแรงขึ้นเพราะว่า กลัวมันแตก เห็นไหมครับมันขึ้นแล้วนะครับ สีแดง นะครับทีนี้คือโดยปกติแล้วเนี่ย เราไม่สามารถสับขึ้นได้เลยมันไม่ออนนะครับต้องสับลงก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยตบขึ้น นะครับมันถึงจะใช้งานได้โดยปกติแล้ว การทริปมันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มาลองตัวของใหม่ดู ว่ามันยัง เช็คกลไกแบบเดิมได้ไหมเนี่ย นะครับตัวนี้เป็น16แอมป์เดี๋ยวลองตบดูซะหน่อยมันจะขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นเหมือนกันครับ นะครับอย่างเงี้ย แสดงว่ามัน จะตู้บนตู้เบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้คือเกิดการทริปขึ้นมา นี่เราสับขึ้นได้เลยไหม อันนี้มันจะสับขึ้นได้เลยนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่น่าจะสับขึ้นได้เลยนะ นี่มันอาจจะเป็นที่กลไกมัน จะอยู่ ระหว่างกึ่งกลาง ขออีกทีสิ ไม่แน่ใจนะแต่เข้าใจว่ารุ่นใหม่มัน ทริปแล้วมันก็สับลง ตรงๆเต็มๆแล้วก็ขึ้นสีแดงให้เห็น ทีนี้เราไปแก้ไขวงจรหรือว่าเราไปเช็ค การลัดวงจรเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็สามารถสับขึ้นได้ มันก็จะทำงานเครื่อง อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าปลั๊กอะไรเราก็จะทำงานได้ตามปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวลองดูทีสิ นี่เป็น square D รุ่นเก่านะครับ ตบดูที ครับเวลา ทริปนะครับมันจะอยู่กึ่งกลางแบบนี้ นะครับ ให้สับลงก่อนหนึ่งครั้งนะครับเพื่อจะรีเซ็ตนะครับ แล้วจึงสับขึ้นได้นะครับ จึงทำงานปกตินี่มันมีอะไรนี่สติกเกอร์มันหลุดหรือเปล่าเนี่ย พอจะเข้าใจนะครับ หลักการ ตัวนี้ถ้า ตอนใส่ ในตู้เมนนะครับมัน รู้สึกมันจะแคบเกินไปเราก็อย่าไปฝืนยัดนะครับเรา ง้างออกนิดหน่อย นะครับเราจะใช้ไขควงปากแบนง้าง ช่วยง้างออกนิดหน่อยก่อนที่จะ ใส่เข้าไปใน เมนนะครับในตู้เมนนะครับเพราะว่ามัน พอถ้ามัน ช่วยง้างมันนิดหน่อยใช้ไขควงนี้ง้างมันนิดหน่อย นะครับ นี่ก็จะช่วยทำให้มันเข้าง่ายขึ้นนะครับ ผมจะลองใส่ตัวนี้ให้ดูนะครับ นี้จะเห็นว่าเบรกเกอร์ยังไม่ได้สับลงนะครับผมก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ นี้ปัญหาก็คือ ตัวที่มันมา ซื้อมาใหม่ๆตัวนี้นะครับมันจะค่อนข้างแคบ ครับแคบมากนะครับ นี่ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ทีนี้เราไปฝืนอัดเข้าไปซีซัวนี่มันจะไม่ลงง่ายนะครับ ต้อง ใช้ไขควงง้างมันนิดนึงนะครับ ง้างมันนิดนึงหรือไม่ก็เอาไขควงนะครับกดลงไปก่อน สักหน่อย เนี่ยครับแล้วก็ง้างมันนิดนึงนะครับ จะได้เข้าง่ายนะครับ พอง้างเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ก่อนอื่นเราต้องออฟตัวนี้ก่อน นะครับออฟอยู่ตอนนี้มีไฟอยู่นะครับ กดเข้าไปอย่างนี้นะครับก็ เป็นอันเสร็จนะครับเราก็ต่อวงจรเข้าไปนะครับ วงจรสายเป็นลูกเซอร์กิตนะครับ ถ้าเราเดินสายไฟมา เราก็ สายสีเทาส่วนใหญ่จะเป็นสายมีไฟนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในระบบ นะครับลากไปที่ปลั๊กหรือว่าวงจรไฟหรือว่า หลอดไฟแสงสว่างอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่อันนี้คือผมแค่ ทดลองเสียบให้ดูว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่มันใช้แทนกันได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่า ตัวที่เสียบนี่มันจะฟิตนิดนึง ก็แค่นั้นเองนะครับ นี่ในตู้ วงจรเนี่ยครับมันจะเห็นว่ามี ช่างไฟมีเดิน ใช้ทั้งสายดำสายเทาสาย เขียวมารวมกันอันนี้มันน่าจะเป็นวิ่งไประหว่างชั้น บนกับชั้นล่างนะครับก็อาจจะใช้สายเส้นใหญ่หน่อย รู้สึกจะเป็นสาย 6หรือไงเนี่ยน่าจะประมาณ6 square มิลนะ ทีนี้ก็ อาจจะ สีเสืออาจจะเดินมามั่วๆนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าใช้งานได้พอสมควรนะครับ นี่ผมถ้าจะทำการปิดตู้นะครับ เบรกเกอร์สายที่เป็น สาย 32 แอมป์นะครับที่ไม่ได้ใช้นี่ผมก็ เอา เทปพันสายไฟพันเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาใส่ก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีไฟอยู่ แล้วผมก็ไม่ได้สับ เบรกเกอร์ลงนะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีการที่ผิดๆนะครับ ไม่ควรประมาทแม้แต่น้อยนะครับ ที่ผมเอาไอ้ตัว 32 แอมป์ออกไปใช้ จะมีช่องว่างเหลืออยู่ ชั่วคราวนะครับผมก็เดี๋ยว จะเอามาใส่คืนทีหลัง นี่ก็เป็นช่องว่าง อย่างนี้ ถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าพอดี ตรงชั้นนี้ห้องนี้นี่มีแต่ผมใช้อยู่คนเดียวก็ ถือว่า มีคนอื่นใช้ ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามีคนอื่นใช้นี่ต้องหาอะไรมาปิดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่านิ้วแหย่เข้าไปนี่มีไฟ เต็มๆเลยนะครับ อาจจะต้องหาไอ้ตัวที่ อีกตัวนึงมาปิดนะครับ เป็นช่องพลาสติกที่ ซื้อมาที่เขาแถมมานะครับก็ แค่นี้ก่อนนะครับ